สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า พี่น้องจ๋าช่วงนี้นาบักขามเลี้ยวมากินมะขามแช่อิ่มชาววังเจ้าดังจาก TikTok กันเลยจ้ะนี่หนึ่งถุงสี่ร้อยกรัมที่ตุกเทลงนี่ก็คือสามถุงเด้อพี่น้องค่ะแต่ว่าแอบจกกินไปเลยเด้นิดนึง <laughs> มะขามของเพิ่นนี่พี่น้องค่ะฝักใหญ่ฝักยาวแบบนี้เลยจ้ะ
น่ากินมาก
นี่น่ากินเด้พี่น้องมาเด้ออืม
อืม
แซ่บรสชาติหวานอมเปรี้ยวพี่น้องอืมแล้วเม็ด
อืม
ร่อนง่ายแห้งเพื่อนที่ผ่านมาน่ะ ตุกหายไปยังหลับไปซื้อมาให้กินแล้วว่ากินไปเหรอเม็ดมันบ่ร่อนนะพี่น้องแล้วเขาก็หยั่งถึงเป็นหนักมันฝาดมันบ่แซ่บไหมแต่อันนี้คือเม็ดร่อนเลยนะทุกคน
เนื้อกรอบด้วย
อืมแล้วก็กรอบด้วยเขาสิแถมพริกเกลือมาให้นำนี่ อันนี้คือพริกเกลือที่เขาแถมมาเดี๋ยวค่ะน่ากินอืม
น่ากินมาก
อืม
อืม
เดี๋ยวตุกได้มาอีกเนี่ยเจียวพริกเกลือลาวของชาววังคือกันพี่น้องเพิ่นเฮ็ดออกมาขายแบบนี้เลยอืม
เป็นไงรสอันนี้
อันนี้จะออกเค็มเอามากินกับมะขามแช่อิ่มที่มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวคือเข้ากันอร่อย
อืม
อืมเนาะแล้วอืมอันนี้พริกเกลือกะปิแห้งทุกคนพริกเกลือกะปิแห้งของชาววังเช่นกันอืม
อืมกลิ่นหอมกะปิอ่อน
แซ่บอ่ะพริกเกลือของเขาแม่ถูกใจทุกอันเลยนะ
ๆอืม
เนาะ
แซ่บทุกอันเลย
แซ่บทุกอันบ่ได้อวยเลยพี่น้องแซ่บอีหลี
อืมเม็ดวิ่งเลย
เม็ดลั่นจนวิ่งหนีเลยมีแต่อันอวบๆพี่น้องคะมึงฝักยาวๆฝักใหญ่ๆทุกคนแซ่บอีหลี
อืม
อือหือ
ป๊าดดูฝักนี่ครับยาวเป็นคืบเลย
แซ่บหนากินแห้งพี่น้องพริกเกลือคนใดเต็มกระปุกแบบนี้เลยอันนี้คือแจ่วพริกเกลือลาว มันนี่พามากินแนวกินเหล่นกินสวง อร่อย แล้วเนื้อมะขามมันกรอบมันแบบพี่น้อง กรอบและเม็ดร่อนง่าย
ร่อนจริงๆเนี่ยแหละ
อืม แบบอ้วนๆอ่ะ อืม
กะปิก็อร่อย
อร่อยทุกอันเลยอ่ะ แซ่บพี่น้องคะ อืม
อันนี้พริกเกลือตัวที่เขาแถมมาก็อร่อย เข้ากันดีดีนะครับเนี่ย
อืม พอแล้วค่ะพี่น้องคะพามากินของกินเล่นของแก่ง่วงบักขามฟักใหญ่ๆบักขามชาววังเจ้าดังใน TikTok ใครอยากกินก็ไปหาซื้อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแห้งแซ่บอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะคลิปนี้เฮาสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะกินบ่เบิดดอกเดี๋ยวสิเข้าห้องน้ำจุดๆเนาะพี่น้องค่ะพามา
เดี๋ยวไม่ได้ทำงาน
เออพามาแซ่บมาเรียกเรียกน้ำลายน้ำกันซื่อๆแวะมาหาอย่างพี่น้องคิดฮอดเอาละค่ะพี่น้องค่ะเฮาสองคนขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ